อ่ะ สวัสดีค่ะ SpS Channel มาแล้วนะจ๊ะ <laughs> เกมฮิตติดเกมค่ะ สตรีม Call of Duty Mobile มาเจอกันแล้วนะ วันนี้ทดสอบฝั่ง เอ่อ TikTok เหมือนเดิมนะคะ ทดสอบวันที่สอง <laughs> เสียงจะดีเลย์นิดนึงนะคะ ฝั่ง TikTok วันนี้นะคะ เป็น อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ สี่ช่องทาง วันนี้นะ แต่ว่าช่องทางที่สะดวกแล้วก็ชัดเจนชัดแจ๋วนะคะ เต็มตาได้นะคะ ก็คือฝั่ง YouTube Twitch แล้วก็ Facebook นะคะ ถ้าอยากดูชัดเจนเต็มตา <laughs> ก็มาที่ฝั่งสามทางนี้เนาะ แต่ถ้าจะดูแบบเล่นๆ สนุกๆนะคะ จอตั้งเนาะ ก็ไปทาง TikTok นะคะ ไม่รู้เสียงดีเลย์ เอ้ย เสียงสะท้อนไปที่เมนหลักหรือเปล่า <laughs> มาเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ แวะไปเจอที่ไหนตอนนี้นะคะ ขยายแล้วมี ห้าช่องทาง เดี๋ยวสิ <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อ่า มีหลักๆนะคะ ก็จะมี Facebook ทั้งโปรไฟล์แล้วก็แฟนเพจนะคะ YouTube Twitch ตาม ตามมาด้วย TikTok แล้วก็ ไอ จี หรือว่า Instagram นะคะ SpS Channel เหมือนกันค่ะ ชื่อเหมือนกันเลย อาจจะแตกต่างที่ลักษณะตัวหนังสือให้เว้นได้ เว้นไม่ได้อะไรประมาณนั้นนิดหน่อยนะคะ แต่รูปโปรไฟล์นะคะจะเป็นของตัวปูนะคะ อ่ะ รับ รับของก่อน เมื่อสักครู่นี้ลูกชายมาร์คเอิ้นแล้ว พอเราเปลี่ยนกล้อง อ่า ถ่าย TikTok เนาะ ก็รู้สึกว่ามันจะซีดๆหรือเปล่า <laughs> ซีดๆวันนั้นออกเหลืองๆ <laughs> หรือยังไง เออ มาให้กำลังใจแคลนนะคะ จะลงเกม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะ ดูแคลนก่อนนะคะ ตอนนี้ อยู่อันดับ ไม่มีอันดับนะคะ ได้ศูนย์คะแนนทุกแคลนเลยตอนนี้ อ่ะ สู้ๆจ้ะ หัวก็ยังอยู่นะคะ ติดอันดับ ส่งจดหมายให้เพื่อน ครับผม รอนะครับ <laughs> ขอโม้ก่อน ห้านาที <laughs> จองคิวไว้เลย <laughs> แม่ยังไม่ได้เข้าห้องนะครับ รู้สึกว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตแม่ตัวแดงเชีย มีคนทัก อแมนดีฟ ไซซิง Hello I am okay I am okay วันนี้คนโหด เอ วี ชวน เดี๋ยวจะกลับไปเชิญนะ ถ้าใครเชิญปูมาตอนนี้นะคะ ปูจะกลับเข้าห้องไปเชิญนะ ต้องเข้าห้องด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้อยู่หน้าล็อบบี้คุยกับเพื่อนๆอยู่นะคะ มาแล้วยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้แชร์ตัวเองไปที่อันนั้นเลยอะ เดี๋ยวโชว์ไป เออแชร์ ขอแชร์ไปที่โปรไฟล์สักครู่นะคะ ลืมแล้วไหมล่ะ ลืมแล้ว เห็นหลายอย่างหลายลืม ตอนนี้เอ่อ Facebook ก็มีการอัปเดตในหลายๆเรื่องนะคะ ทั้งในเรื่องของบัญชีส่วนตัวเนาะ ก็สามารถแปลงเป็นบัญชีหารายได้ได้เหมือนเพจนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยโปรไฟล์ส่วนตัวนั้นจะใช้หารายได้ไม่ได้ นอกจากจะมาสร้างเพจ แต่ตอนนี้นะ จากเพจกลายเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ แล้วก็พ่วงเชื่อมต่อกันกับ ไอ จี Instagram ด้วยนะคะ เลยงงนิดนึง งงกับฟังก์ชันอะไรต่างๆนะคะ ในแต่ละส่วนของทั้งเพจแล้วก็ Facebook Profile นะคะ มันก็ ก็คาดว่าจะอัปเดตต่ออยู่นะ เพราะบางทีก็รู้สึกแบบงงๆ <laughs> สวัสดีฝั่ง TikTok นะคะ ตอนนี้ทดสอบเฉยๆเนาะ เพราะว่าสตรีม ถ้าเป็นโปรแกรมสตรีม โอ บี เอส เนาะ มันก็คงจะเป็นในรูปแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าปูยังไม่มีอุปกรณ์คอมในเรื่องของที่จะใช้โปรแกรม โอ บี เอส นะคะ <laughs> ก็ตอนนี้มือถือล้วนๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวสองนาที เหลือสองนาทีนะคะ ขอเชิญคนที่เรียกเราเมื่อกี้นี้ <laughs> อ่ะ มาร์ค แล้วก็คนโหด เอ วี นะจ๊ะ พอเราเอื้อนกลับเขาจะมาไหม ท่าเพิ่นอะ คนโหดไม่มานะคะ เราเอื้อนกลับ หั่นแน่ เอื้อนอีกจักเทือบึงดู
สวัสดีครับ
ทีนี้หกโมงครึ่งแล้วนะคะ
เป็นไรแม่
เดี๋ยวเราจะลงเกมแล้ว ขอปิดกล้องนะคะ ตอนนี้เราจะลุยแมตช์แล้วนะคะ
เป็นไรแม่
เจอกัน เจอกันอีกทีตอนจบสตรีมนะ ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ ล่ำลากันนั่นแหละ
เป็นไรแม่